ครับผมไม่เอาเอาไหม
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องแป๊บเดียวนะครับ
นี่เราจะมารีวิว ขนมปังฟาร์มเฮาส์ออกมาใหม่ครับขนมปัง บัตเตอร์สกอต เนย and คาราเมล เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่เราอยากมาลองให้ผู้ชมดูว่ามันรสชาติมันเป็นไงกลิ่นหอมมากครับไม่เชื่อลมดู
ไม่ได้กิน
ได้กลิ่นเหี้ยเลย
ไม่ได้กิน
เราจะไปลองกันเลยนะครับ เราจะไปลองกันเลยครับ
หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปครับ
ได้กินยัง
อันนี้ได้กิน
กินเป็นไง
กินเน่า
นี่นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูเอาไว้ เอางี้ลองงี้ให้ลอง
หมุนรอบทิศเลย ปิดแน่ไม่รู้
นุ่ม นุ่มกว่าสูตรเดิม แล้วก็ กินได้ครับ แบบดีเลยอ่ะ กิน
เหนียวเหนียวขึ้นเหนียวขึ้น
หวานคาราเมลครับ
เหนียวขึ้น เหนียวขึ้น
เหนียว
ดี
แต่นี่มันคืออะไรไม่รู้นะครับ
คาราเมล
น่าจะคาราเมล หวานแสบคอเลยครับ ราคา34 บาทราคาย่อมเยา
8 แผ่นครับ
อร่อยนะครับลองหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อร่อยอร่อยอร่อย ไปหาลองดูครับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนครับมาแค่นี้นะครับ อยากให้
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ไป
ฝากติดตาม TikTok นะครับขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ครับ